ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากนะครับว่ากิจกรรมกล้ามทองนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นตู้สุ่มนะครับเนาะจะอัปเดตเข้าไทยวันไหนนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตเข้ามาแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าอัปเดตเข้าไทยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะรายงานให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเราก็จะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะตอนนี้เซิร์ฟนอกก็คือมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในตู้สุ่มนะครับก็คือในตู้สุ่มนะครับเนาะจะมีการสุ่มหาโทเค็นแล้วก็ไปแลกนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องรีวิวแบบเต็มระบบเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็คลิปนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอแจกเพชรละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับน้องก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับวงน้องก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะเราก็คลิปนี้นะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้ามีคนดูเยอะมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกให้ละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆหรือว่าเพชรฟรีๆนะครับเนาะช่องพี่มีแจกแน่นอนนะครับวงน้องหรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ติดตามตอนนี้นะครับเนาะก็กดติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าใกล้จะครบ สองแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะตอนนี้พี่ก็ได้อยู่เซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็คือนี่
Duty always comes first.
เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับวงน้องก็มีกิจกรรมกล้ามทองนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตให้เราได้สุ่มนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับวงน้องก็คือแบบว่าเราจะได้สุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอยู่กับเราแค่สิบวันเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่าเหลือแค่สิบวันเท่านั้นนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะถามพี่มาเยอะมากนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้จะอยู่กับเรานะครับเนาะหรือว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมกล้ามทองนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน
I learned my lesson.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าจะกลับมาขายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแต่นะครับวงน้องก็คือแบบว่ามีข้อแม้ด้วยนะครับเนาะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับมีคนถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะไม่เป็นแบบนี้นะครับวงน้องจะเป็นแบบเดิมนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Lucky Evo นี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนเซิร์ฟนอกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องในตู้นะครับเนาะก็มีทางด้านของเพชรด้วยนะครับเนาะก็คือ สุ่มยังไงให้ได้เพชรคืนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็มีชุดกล้ามทองนะครับวงน้องนี่นะครับน้องก็มีครบเซตเลยนะครับวงน้องก็มีสามชุดนะครับน้องมีกล้ามทองนะครับน้องเราก็มีสีฟ้าด้วยนะครับน้องเราก็มีสักลายดำด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าแต่ละชุดนะครับน้องก็คือมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือง่ายๆนะครับน้องให้เราสุ่มหาโทเค็นตัวนี้นะครับน้องจะมีทางด้านของโทเค็นปีกนกนะครับน้องที่แบบว่าเราจะได้สุ่มหานะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเมื่อเราสุ่มได้นะครับน้องก็สามารถไปแลกได้เลยนะครับก็คือแต่ละอันก็มีความแตกต่างด้วยนะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะไปแลกได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่มีงบสามร้อยเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราต้องได้สุ่มหาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพื่อแบบว่าไปแลกชุดกล้ามทองตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ง่ายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับชุดกล้ามทองตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าอาจจะหมดเยอะกว่าที่แบบว่าสุ่มตู้อีโวด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าเราต้องได้สุ่มหาโทเค็นตรงนี้นะครับวงน้องหรือว่าในจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับการสุ่มหานะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะแต่จะไม่อัปเดตแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนก็คือผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะถ้าอัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับวงน้องก็ดีไปอย่างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือไม่ได้อัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าจะสุ่มได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าทำแกล้งหรือเปล่าหรือว่าลง mod หรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะทุกคลิปที่พี่ทำลงไปก็คือไม่มีการลง mod นะครับเนาะแต่จะเป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็อย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนว่าพี่ลง mod นะครับวงน้องก็คือพี่ไม่ลง mod แน่นอนนะครับเนาะก็คือที่พี่รายงานนะครับก็คือเป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับเนาะบางกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเราก็มีแววที่จะเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ามารายงานล่วงหน้านะครับเนาะก็คือทำให้คนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเตรียมรับมือทันว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือพี่จะสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับวงน้องก็คือกล่องแรกนะครับหรือว่าหนึ่งครั้งนะครับเนาะอยู่ที่เก้าเพชรนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสีม่วงมาแบบนี้นะครับวงน้องก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่จะสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องสิบครั้งนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรนะครับหรือว่าเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องจะได้หรือเปล่านะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแทบไม่พลาดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าได้ปีกนกมาแล้วนะครับเนาะหนึ่งอันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสุ่มสิบครั้งนะครับวงน้องครั้งที่สองนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับวงน้องพี่ขอแค่ปีกนกนะครับเนาะได้มาเยอะๆก็พอนะครับเพื่อเราจะไปแลกนะครับเนาะในส่วนของชุดกล้ามทองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับชุดนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าเราสุ่มนะครับวงน้องก็คือเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเนาะจะไม่มีพลาดเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากสุ่มนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับก็คือสุ่มให้ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆก็คือให้สุ่ม เก้าสิบเก้า เพชรดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้ทุกครั้งแบบนี้นะครับเนาะถ้าเราสุ่ม เก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับเนาะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเนาะจะได้หนึ่งอันสองอันหรือว่าสามอันนะครับเนาะสูงสุดอยู่ที่ห้าอันนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็คือตอนนี้พี่สุ่มมานะครับเนาะก็เริ่มสุ่มได้แค่ละหนึ่งกล่องแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเพชรพี่หมดแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือเติมเพชรมาน้อยมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆมีแค่ สามพัน เพชรนะครับเนาะไม่ใช่ สามพัน นะครับน้องๆก็คือมีแค่สามร้อยเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่เราได้แค่นี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะว่าพี่จะได้อะไรบ้างนะครับวงน้องในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็คือพี่ได้น้อยมากเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าแลกอะไรไม่ได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมในเซิร์ฟไทยนะครับน้องก็ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะถ้าใครอยากสุ่มก็คือวันนี้พี่มาบอกแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็วันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าถามว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับกลับมาขายแน่นอนนะครับเนาะก็อีกไม่นานนะครับวงน้อง จี เอ็ม ก็บอกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับเนาะใครที่แบบว่าใจดีนะครับวงน้องก็คือฝากหน่อยละกันนะครับเนาะก็คือเอา ยู ไอ ดี ของพี่ไปใส่ให้หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับใครที่แบบว่าใจดีนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับ ยู ไอ ดี ของพี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเนาะสองสองห้าสามหนึ่งนะครับวงน้องก็เอาไปใส่ให้หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับ ยู ไอ ดี ของพี่นะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าอยากตามเพื่อนกลับมานะครับเนาะก็ไอ ยู ไอ ดี ของพี่นะครับก็สามารถใส่ได้อยู่นะครับวงน้องก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะอยากได้นะครับวงน้องก็คือ เอาของพี่ไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมีรางวัลเล็กๆตอบแทนให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้ด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้อะไรในส่วนตัวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคอมเมนต์นะครับเนาะพี่อ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพียงแต่น้องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะไปตอบนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวพี่จะเติมให้สุดๆตรงนั้นเลยละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้อะไรนะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์มานะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับเนาะก็อย่าลืมว่าหนึ่งสัปดาห์มีการแจกหนึ่งครั้งนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรียังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ของฟรีนะครับน้องๆก็คือพี่จะบอกวิธีนะครับเนาะก็ ใครที่อยากได้นะครับน้องก็คือของฟรีในช่องพี่นะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับเนาะหรือว่าแชร์ไปไหนๆก็ได้นะครับวงน้องแล้วก็สองเลยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์เลยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะแล้วก็สามนะครับเนาะก็คือพี่แจกโค้ดนะครับเนาะจะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะก็คืออย่ารวมอย่าลืมนะครับไม่ใช่อย่ารวมนะครับวงน้องอย่าลืมเล่นกิจกรรมด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรหรือว่าได้ของฟรีจากพี่แล้วนะครับเนาะก็ง่ายทีเดียวนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย